สวัสดีครับท่านที่เคารพวันนี้ก็จะมาพูดถึง สามแยก ที่มียูเทิร์นร่วม จะเกิดอุบัติเหตุบ่อย ฉะนั้นเราต้อง ปรับปรุงใหม่นะครับถ้าสามแยกธรรมดาจะเป็นอย่างนี้ พอรถมาแล้วก็จะเลี้ยวเข้ารถก็จะเลี้ยวออก แต่ถ้าปรับปรุงใหม่ก็จะเป็น เราจะปิด ปิดยูเทิร์นตรงกลางแล้วก็มาเปิดตรงนี้ที่ห่างมาห้าร้อยเมตร ทางนี้เขามีเก่าอยู่แล้วห้าร้อยเมตรตรงนี้เป็นตัวอย่างนะครับแยกโรงพยาบาลสองพี่น้องที่สัมผานนะครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ปกติเดือนมกราที่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุสองครั้ง แต่ถ้าทำแบบเนี้ยรถจะออกมาจาก โรงพยาบาลสองพี่น้องจะมาจันทร์ออกมาทางนี้ก็เลี้ยวซ้ายแล้วมาเข้าตรงนี้ห้าร้อยเมตรตรงนี้จะมี barrier บัง เพิ่มเลนอีกข้างละสองเลนนะครับเฉพาะ หนึ่งกิโลเมตรตรงสามแยกเนี่ย แล้วรถที่จะเข้ามาจากห้วยสะท้อนก็เลี้ยวมาทางนี้แล้วก็ กลับมาทางนี้แล้วก็เลี้ยวเข้า ส่วนใหญ่รถทางหลักอ่ะเขาอยากไม่ชอบชนท้ายนะครับถ้าถ้าแบบเนี้ย ถ้าเราตัดไปอย่างนี้ถ้าชนหน้าเนี่ยเขาชนแต่ถ้าเรามายูเทิร์นแล้วหันหลังมาแล้ววิ่งวิ่งมาอีกสองสามร้อยเมตรแล้วเนี่ยเขาจะไม่ชนละ เพราะว่ามันมันผิดอ่ะเออแต่ถ้าอย่างนี้มันมันยังมีโอกาสว่าถูกว่าตัดหน้าเขาแต่ถ้ามาทางนี้สามร้อยเมตรแล้ว เพราะตรงนี้ระยะทางจากจุดตัดเดิมเนี่ยมาตรงนี้มันห้าร้อยเมตรตรงนี้ก็ห้าร้อยเมตรเขาจะไม่นิยมชนข้างหลังนะครับเพราะชนข้างหลังเนี่ยมันผิดกฎหมาย แต่ถ้าเราเลี้ยวตัดไปแบบเนี้ยชนเนี่ยมันห้าสิบห้าสิบเอ่อมัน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 ถูกกฎหมายชนได้ไอ้ตรงนี้ชนท้ายไม่ได้ เอ่อวิธีแก้พื้นที่ที่ ที่มีสามแยกนะครับสามแยกที่มี ที่มียูเทิร์นตรงสามแยกและเลี้ยวเช่นตรงคอฟฟี่เวย์ก็เกิดอุบัติเหตุเดือนมกราก็มีตาย เอ่อถ้าเราทำแบบนี้ ก็จะลดอุบัติเหตุได้ สามแยกเกาะลอยที่อำเภอแกลงก็เป็นแบบนี้นะครับก็ต้องไปพัฒนาใหม่ เราจะสังเกตว่าที่ว่ารถติดรถติดเนี่ย จริงๆรถมันจะติด ไฟแดงกับ ยูเทิร์นพื้นราบธรรมดาแบบเก่านะครับแบบที่ว่าไม่มีพอเลี้ยวเราต้องรีบตัดซ้ายอะถ้าเป็นรถยี่สิบสองล้อรถพ่วงรถตู้คอนเทนเนอร์ เลี้ยวเนี่ย ก็ใช้เวลานาน สังเกตไหมครับเวลาเราวิ่งไปเนี่ยจะติดที่ยูเทิร์นพื้นราบกับไฟแดง ถ้าไม่มีไฟแดงไม่มียูเทิร์นพื้นราบไม่มีรถยาวๆมามามาเข้ายูเทิร์นอ่ะเราจะขับผ่านตลอดไม่ติดฉะนั้นสาเหตุที่รถติดคือไฟแดงกับยูเทิร์นพื้นราบนะครับเราแก้แบบนี้ถ้าทำยูเทิร์นแบบนี้จะวิ่งยูเทิร์นได้ตลอดเวลานะครับเอ่อมัน ถ้าเป็นไม่สามแยกก็ทำแบบนี้นะครับ ถ้าไม่สามแยกเนี่ยทำแบบนี้เอาสี่เลนเก่าเนี่ยมาเป็นเลนยูเทิร์น รถพ่วงก็ยูเทิร์นได้ รถกู้ตู้คอนเทนเนอร์ก็ยูเทิร์นได้ รถทางหลักก็วิ่งข้างนอกนี่สองเลนไปกลับเนี่ย ปัญหารถติดจะหมดไปเลยนะครับ แบบเมืองนอกอ่ะเมืองนอกเขาก็ทำกันแบบนี้นะครับ มันเป็นลักษณะแบบ โรตารี่หรือว่าวงเวียนเนี่ยเออ ฉะนั้นการปรับปรุงถนนไม่ให้รถติดก็คือไร้ไฟแดงกับไร้ยูเทิร์นพื้นราบธรรมดา เปลี่ยนเป็นยูเทิร์นเร่งความเร็ว ถ้ายกเลิกไฟแดงเนี่ยต้องใช้ยูเทิร์นเกือกม้าก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ว่าจำนวนงบประมาณ ถ้ามีงบประมาณก็ใช้เกือกม้า เอ่อมันจะเป็นถนนที่ปลอดภัยจริงๆนะครับ แล้วประชาชนก็ไม่เดือดร้อน เวลาก่อสร้างก็สร้างข้างๆนะครับ เอ่อไม่ต้องปิดถนน แล้วเวลาก่อสร้างก็ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราดูถนน พระรามสองอะ รถวิ่งเยอะแยะ เขาก็ก่อสร้างได้ เหมือนสร้างไอ้ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยรถเยอะแยะก็สร้างได้ไม่ต้องปิดถนน ถ้าสร้างแบบอื่นต้องปิดถนนต้องไปทางเลี่ยง ประชาชนเดือดร้อนมากนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ